สวัสดีครับไทยไทม์ Channel ครับกิตติครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจไอ้กิตติครับวันนี้กิตติปลิฉีกแนวครับ เอาอุปกรณ์ เขาเรียกอุปกรณ์ ในการทำมันเกลียวมาฝากครับโอเคครับนี่ผมมาดูนะนี่คือ วิธีการทำมันเกลียวเอาไว้ทอดขายหน้าโรงเรียนขายในงานกาชาดขายงานวัดโอ้โหเมื่อวานนะกิตติไปซื้อมันฝรั่งมาเนี่ยมันฝรั่งนะครับเมื่อซื้อมากิโลหนึ่งซื้อในบอกก่อนแมคโครก็ขายถูกมากเลย39 บาทก็มีโล49ด้วยกิตติเลือกโล39 บาท เดี๋ยวมาทำมันเกลียวฝากเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะเราต้องมีตัวนี้ครับ อุปกรณ์เป็นไงฮะอุปกรณ์ตัวนี้ก็เรียกว่าอุปกรณ์ในการทำมันเกลียวครับนะอันนี้คือตัวนี้คือ ตัวที่กิตติใช้อยู่ใช้ดีมาก เดี๋ยวผมจะแกะดูนี่กล่องจะอยู่สภาพนี้อยู่แบบนี้นะ นี่ฮะดูให้ดูกล่องก่อนนี่ให้ดูกล่องก่อนเป็นไงนี่ฮะมันเกลียวมันนี่อุปกรณ์นะฮะชื่อยี่ห้อโอเคไม่ต้องบอกยี่ห้อเพราะกิติอ่านภาษาอังกฤษเอกอังกฤษอยู่อ่ะมาดูวิธีการทำมันเกลียวมาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะฮะข้างในมีอะไรบ้างในกล่องนะขอแกะกล่องก่อนเวลาถ้าลูกค้าซื้อหรือว่าเพื่อนๆซื้อนะ นะบอกก่อน ขาย ขายนะคงไม่แจกฟรีนี่นะพอแกะมาถึงก็จะมีอะไรบ้างในถุงนะฮะ นะจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเหมือนตัวนี้เลยนะ แต่ตัวนี้มันล็อกอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนนะมีอะไรบ้าง ไอตัวนี้ ปุ่มสีดำ ก็คือตัวจับนะเอามาใส่ตรงนี้อันนี้เพื่อนๆต้องไปประกอบเองนะแล้วก็ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ล็อก ล็อกเสร็จแล้วเราก็ดังก้าวออกก้าวออก ตัวนี้ก็คือตัวหมุนมันฝรั่งนะตัวจับพูดง่ายๆฮะ เสร็จแล้วก็อะไรต่อไอตัวนี้คือตัวใส่ก้านไม้นะในกล่องมีอะไรมั่งอ่ะมาดูวางของก่อน นะวางตรงนี้นะลืมบอกเพื่อนๆนะฮะเวลาใช้งานอ่ะ นี่ล็อก กับโต๊ะเห็นไหมนี่เห็นไหมยกกับโต๊ะนี่ตัวนี้นะฮะล็อกกับโต๊ะโอเคได้นะฮะในกล่องมีอะไรมั่งครับ นอกจาก มีเบอร์ชัวร์ให้นี่วิธีการทำไม่ยากนะฮะถึงเป็นภาษาอังกฤษมองรูปภาพก็รู้นี่อุปกรณ์อะไรมีให้ไม้มาด้วยนะท่านผู้ชมดูนะ นี่ให้ไม้มาประมาณ 3-4-5 อันนะโอเคไม้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสาธิตเลยนี่เอาตัวนี้นะตัวที่กิติใช้งานอยู่ขั้นแรกเลยครับเอาไม้นะครับจะไม้ใหญ่ก็ได้นะ ไซส์ขนาดนี้ก็ได้เราไปซื้อตาม ร้านเกี่ยวกับ ภาชนะเนี่ยเกี่ยวกับทำอาหาร เราเสียบตูดเข้าไปเลยเป็นไงฮะนี่เสียบตูดเข้าไปเลย นะครับเสียบไว้พอประมาณเนี้ย นี่ไม้อันใหญ่นะแล้วก็อย่างแรกนี่ใส่ลงไปในนี้เลยในร่อง โอ้โหอุปกรณ์เสริมตัวนี้จริงๆทำไวนะแต่นี่คือสาธิตช้าๆให้เห็น นะครับทีนี้ นี่ แล้วก็ดันให้ติดตัวนี้นิดนึงนะอย่าดันเข้าไปเยอะนะเอาแค่ติดนิดเดียวถ้าเข้าไปเยอะเดี๋ยวมันจะตัดแค่ตรงนี้เสียดายเนื้อฝรั่งนะฮะขั้นตอนต่อไปครับจับ ล็อกล็อกอยู่กับโต๊ะเสร็จแล้วนะฮะแล้วหมุน นะหมุนไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง หมุนหมุน เนี่ยไปไหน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 โอเคฮะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นี่หมุนอีก หมุนไปเรื่อยๆนะไปไหนไปไหนโอ้โหนี่สามารถใช้งานได้วัน ขอโทษนะ คนทอดทอดไม่ทันอ่ะเห็นไหมเสร็จแล้ว นะเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาเห็นไหม เนี่ยดึงออกมาเนี่ยเป็นชิ้นนะฮะเป็นชิ้น ขั้นตอนต่อไปทำไงครับก็คือจัดการจัดระเบียบนี่ ระเบียบโอ้โหทำบ่อยๆเดี๋ยวเราชำนาญอยู่แล้วครับนะคนไหนที่ใช้อุปกรณ์นะฮะลองดูตัวนี้นะเป็นอุปกรณ์เสริมนี่เห็นไหม เราทำมันชิ้นใหญ่เราก็ปรับนี่ ไปไหนไปไหนไปไหนนี่คืออุปกรณ์ หั่นมันฝรั่งทอด <laughs> นี่ไปไหนไปไหนเอายาวเอาสั้นเราก็จัดได้นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะเราจะเอาให้ห่างหรือว่าเอาให้ดูแล้วใหญ่เวอร์อลังการเนี่ยอ่ะดูอ่ะมาดูลูกที่สองถ้าเกิดว่าไม้เล็กเป็นไงมั่งอ่ะเสียบก็เหมือนเดิม นี่เสร็จแล้วตัวนี้นะมันจะมีตัดออกนิดนึงนะ ตัวนี้มันล็อกอยู่นะเราต้องฉีกออกมาแล้วก็ดึงดึงดึง นี่อันนี้เราไม่เอาเนาะโอเคใส่เข้าไปใหม่ ก่อนอื่นต้องใส่รูนี้ก่อนนะใส่ฝั่งหน้าก่อนนี่ทีนี้อันนี้มันติดเราก็สามารถเคลื่อนตัวได้ นะโดยการกางตัวนี้นะดันออกไปนี่ นะเห็นไหม มันจะมีรูอยู่ใส่ไม้นะ แล้วเราก็ดันให้มันฝรั่งเนี่ยเข้าไปเจาะที่เนื้อ นิดเดียวพอถ้าเกิดว่าเราใส่เสียบเยอะนะเนี่ยมันจะกินเนื้อไปเยอะนะเราเสียดายเนื้ออ่ะโอเคนะเราก็ ดันอีกทีนึงแล้วก็ผลักไปให้ติดกับตัวนี้ตัวฟันที่มันจะทำให้เป็นแผ่นนะแล้วก็ปล่อยแล้วมันจะล็อกเงี้ยแล้วก็หมุนเลย นี่ เห็นไหมเนี่ยหมุนไม่กี่สักไม่ถึง10-20 วินาทีอ่ะเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม เป็นไงเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ผมสามารถทำได้เยอะเลยเสร็จแล้วเราก็ถอดออกมา นี่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเรามาจัดให้เป็นนี่เรามาจัดระเบียบ นะเราจัดยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะฮะจัดยังไงก็ได้จะเอาห่างขนาดไหนอยู่ที่เราเราต้องดูไม้ด้วยว่าไม้สั้นไม้ยาวถ้าตรงก้อนยาวๆเราก็จัดออกไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหม นี่เอาจัด โอเคนะเป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะสุดยอดว่ะอ้าวดู3อัน เอาไปทอดเลยครับเพื่อนๆโอเคครับ นี่คืออุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์เสริมในการ ขายทำให้ยอดขายเราแบบขายแบบทอดได้เยอะทำได้ไวไม่ต้องเหนื่อยทุ่นแรงไปเยอะราคา จัดโปรโมชั่นเลยราคานะครับผม ให้ไปเลย350ส่งฟรีไปเลยรับ เนี่ยดูที่หัวคลิปดูที่หัวคลิป add ไลน์มานะครับแล้วก็มีเบอร์ add ไลน์มาแล้วก็มีเบอร์ หมายเลขบัญชีโอนเข้ามา add ไลน์มาบอกว่า โอนแล้วรับรองว่าชิ้นนี้350 บาทส่งฟรีถึงบ้านเลยครับโอเคนะนี่คืออุปกรณ์นะครับในการก็เรียกว่าทุ่นแรงในการค้าขายนะครับในการหั่น มันฝรั่งให้สวยงามอย่าลืมอยากได้ add ไลน์มาเลยนั่นดูเบอร์ไลน์นะที่ให้ไว้หน้าคลิปวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวหาสินค้าที่สุดยอดมาฝากอีกครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ